อ่ะนวดไปลูกนวดไป
ไม่รู้นวดอยู่
เออนวดไปนวดไปคนเก่ง เนาะเก่ง โชคเก่งนวดก็เก่ง อ้อนก็เก่ง
<laughs> พ่อเมื่อยขาพ่อเดินมา
เออพ่อเมื่อยขา
พ่อเมื่อยขา นวดขาหน่อย
อ่ะนวดไปลูกนวดไป เอานวดอะไรแป๊บเดียวเองอ่ะไม่ถึงนาทีเลยอ่ะโชค นวดใหม่สิลูก เออนวดเพิ่มนวดเพิ่มเออนวดเพิ่มหน่อยเออนวดเพิ่มลูกเออเก่งมากเก่งมาก เออนวดเพิ่มนวดอีกหน่อยนวดอีกหน่อยนึงอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยเอออีกหน่อยอีกหน่อยเออเก่งเก่งลูกเก่ง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อ่ะนวดไปนวดไปเออนวดเข้านวดเข้านวดเข้า เก่งมากเก่งมากโชคเก่งเก่งโชคเก่งจังเลย พอแล้วเหรอ พอแล้ว พอแล้วเหรอเออนวดต่อนวดต่อเออนวดอีกนิดอีกนิดอีกนิดเออเอานวดไปลูกนวดไป เร็วเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วยังเลยยังเลยอีกหน่อยนึง เอาเร็ว ไม่นวดแล้วเหรอ โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยเร็วเร็วเร็วครับ อ่ะเออเร็ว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 
เนี่ย
ไม่นวดละพอแล้วเหรอ จุบยังจุบยัง จุบยัง จุบพอยังอ่ะนวดเสร็จแล้วอ่ะ จุบยัง เร็วเร็วเข้าเร็ว โชว์ก่อนโชว์ก่อนเร็วถ่ายรูปละ โชว์ก่อนเร็ว มาเร็วดิโชว์ดิ ว้าไม่เก่งเลย